ไปไปไปก็ดูไป ไปเล่นกันเลยไปเล่นกันเลย เดี๋ยวทีมมอนแดงแดงไดมอนด์มาได้ไงวะน่ะ เดี๋ยวโล่สู่มันบั๊กเหรอ เดี๋ยวคิดว่าอ๋อเพื่อนน่าจะเซอร์มานะ คนนี้เป็นแดงไดมอนด์ไม่ใช่วะ เค พี นาข้าว นาข้าวมันนาก็ต้องมีข้าวดิเพื่อนชื่อแบบนี้น้อง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยออก เอ้ามันจะมาช่วยโอ้โห
Double kill.
วิ่งกองกันแบบนั้นมันจะเห็นมึงได้ปะหน้าโอ้ ควายเออ วิ่งแม่งวิ่งจุ่มกันวิ่งจุ่มกันหาแม่
เย็ดเย็ดเย็ด
ก็วิ่งแตกออกก็วิ่งไปทีละทาง
เย็ดเย็ดเย็ด
โอ้ แม่งเจอแม่งเก็บทีมโง่
ไปสมัครสมัครเป็นโค้ชได้เลยเนี่ยเพื่อนสมัครเป็นโค้ชได้เลยเนี่ยด่าเก่งขนาดเนี้ย
โวยเออ โค้ดมึงอะไร
ด่าเออด่าด่าด่าต่อเพื่อนด่าต่อด่าต่อด่าต่อได้นะด่าต่อได้ด่าต่อเลย ผมจะเอาไปลงนะคนดูผมจะเอาเสียงมันไปลงนะ
กดตัง
มีเสียงที่มันด่านะคนดูเดี๋ยวรอดูเลย ไอ้อันเนี้ย มันโดนดิผมบอกเลย ถ้าผมเล่นไก่ๆมันด่าผมแน่ เกมนี้กูไม่เล่น เพื่อนเอ้ยวิ่งก่อกลุ่มกันแบบนั้นมันก็เห็นมึงดิมึงวิ่งก่อกลุ่มมันก็เห็นมึงดิอ้าวตายอ๋อ
First blood.
ควายเออ
มึงอย่างโง่เนี่ยกูยิงดาวหนึ่งอะไปตายอะไรเนี่ยโอ้ ยิงดาวหนึ่งแล้ววิ่งก่อกลุ่มกันโง่โง่เกินเนี่ยเอ้ย ด่าก็บาด่ากลับดิ
Double kill.
มึงจะยิงหาโคตรแม่มึงกับบอกเวยนี่
โหด่า อะไรเพื่อนด่าได้นะเออเพื่อนเอ้ยเอ้ยกูเอ้ยเพื่อนกูขออนุญาตเอาเอาเสียงมึงไปลง TikTok นะเพื่อนกูขออนุญาตไปลง TikTok นะ กูขอใช้เสียงมึงแล้วกันขอกูขอใช้เสียงมึงแล้วกันนะ
ลงไม่ได้
ขอใช้เสียงมาแล้วกันเขาดู ให้มันด่าต่อเลย
ลงไม่ได้โหลลงไม่ได้
กูกวาดคลิปครับกูมีคลิปกูมีคลิปมึงเชื่อกูกูมีคลิปกูกูกูจะไม่เล่นกูกูมีคลิปกูจะเอาไปลงทำไมอ่ะเผื่อยูไอดีมึงด้วยอ่ะ ด่าไปทีมเนี่ยเอามึงด่าทีมอ่ะมึงด่ากูอ่ะ กูมีเสียงมึงทำไมอ่ะกูจะเอาไปลงแค่นั้นแหละ ลงจริง
ไม่ด่าไม่เคยด่า
ไม่เคยด่าไม่ด่าแล้วต้นเกมมันคืออะไรอ่ะวิวกลับไปดูได้ในคลิปผมอ่ะ เอาเฟซมาว่าเดี๋ยวส่งคลิปไปดูเอาเฟซมาว่าเดี๋ยวส่งคลิปไปดูเนี่ยเอาดูปะ
ไม่ดูครับผมก็อ่านเหมือนกัน
อ่ะเลยครับอ่ะเลยครับ ไอ้คนดูไอ้คนดูยัดเก้ผมบอกเลย
โอ้สไนแม่งโอ้สไนควายยิงก็ไม่โดน
เออ เนี่ยน่ะน่ะน่ะเนี่ยเห็นปะวัยรุ่นเอเวฟผมบอกเลย ไอ้เฮียนี่มันโดนผมมันโดนผม
ตามตามมาตามมา ถ้าอยากชนะตามผมมา
ด่าเลยด่าเลย ไม่เล่นละวันนี้เจอวัยรุ่นเวแล้วอ่ะก็ดู
ดาวสอง
เอเก้ดาวสองยังไม่ดาวสักตัวทีมอะไรดาว
อืมกูว่าไง ดาวสองจริง
First blood. Double kill.
อันนี้ปากดีขนาดเนี้ยโอ้โห ตายยังกับหมาด่าแต่ทีม จะเล่นไงลองดูไม่มีแล้วผมไม่มีไอนะ ดาวหนึ่ง ต้องไปเล่นแล้วแหละ มึงอะไรเหรอเฮ้ยมันดาวสองเนี่ยทำอะไรอ่ะเอาโค้ดโค้ดโค้ดมาดิโค้ดมันดาวสองแล้วโค้ด โค้ดมาเล่นดิโค้ดเออโค้ดกูเรียบร้อย ดูนะดูนะโค้ดผมนะโค้ดผมเนี่ยโค้ดโอ้โค้ดตึงเลยโอ้โค้ดตึง
Double kill.
สองเม็ดไม่ตายอู้เลือดคนนี้มันเหลือว่าข้างนอก
เออจริงโอ้โค้ดโค้ดโอ้โค้ดไม่เก่งเลยอ่ะยิงดาวสองนะโค้ดเมื่อกี้ผมยิงดาวสองนะโค้ด
เอาใหม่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  อันนี้กูพาชนะแน่
ได้ไปเล่นเลยโอ้ยมันขึ้นมาชนะไอ้บ่โค้ดโค้ดตึงเลยต้องต้องงานแบบถ้าถ้าโค้ชจะพาชนะเดี๋ยวผมตายระเบิดนะถ้าโค้ชจะพาชนะ
เฮ้ยอย่าอย่าห้ามห้ามห้าม
ไม่โค้ชโค้ช โค้ชเอ้ยโค้ชโค้ชด่าผมได้เต็มที่เลยโค้ชด่าผมได้เต็มที่เลย เนี่ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยโค้ชโค้ชพาชนะเลยโค้ชพาชนะเลยโค้ชเอ้ยโค้ชตึงอยู่แล้วไปเลยโค้ช
โอ้โหแล้วทีมโอ้
จริง เออจริงทีมโอ้ทีมโอ้เลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไอ้คนดูไอ้คนดูดูเลยโค้ชผมวันนี้โค้ชผมเลยนะโค้ชผมอ่ะจบเกมมันด่าเนี่ย
ตายหนึ่ง
ฟัง น่ะ เบสเบสคุงนะซื้อมันนะ
น็อก เอ้ยตายเอ้า
ตายเอ้า เอ้า
โอ้
ตายเอ้าโป
เทียบบนฟ้าดูบนฟ้านะ
Double kill.
เอ อกำเสียงมาทุกคน
เออตายหมดตี้
ดูดิจบเกมมาด่าทีมแน่
ขี้ แม่งได้คิวเดียวเอง
เพื่อนสองร้อยแล้วเพื่อนทำไม ด่า
มึงยิง โอ้ ออกเออ ขึ้นตกขึ้นตกอยู่นี่แหละ
เพื่อนด่าเลยเพื่อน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 ด่ามาเลย
โอ้ยตกอีกแล้ว เย็ดแม่
โอเค ได้ก็ได้แต่ทีม เหมือนตัวเองเล่นเก่งนะแม่ผมไม่ตายเดียวมันเล่นไม่ได้เลยเปิดดาวสองอ่ะ เนี่ยพาไปดูดิแค่ไหนกล้ารับมันเข้าอะคนแม่งเอ้ยสรุนชิบหายมาดู โอ้โหคุงนักเลื้อน จะไปหาเข้านะแคนเนี่ยไหนแคนมันนะแคนมันเองเลย เออกูยิงหมดยิงหมดก็เฮียละ ไหนโอ้โหแค่นี้เอง ดาวยังต่ำกว่าเลยโอ้อะไรอ่ะ เดี๋ยวมันเจอทุกคนเดี๋ยวมันเจอผมมีเสียงมี ยู ไอ ดี มานะเดี๋ยวพาไปดูใหม่ นี่นะ ยู ไอ ดี มา ยู ไอ ดี มานะ อย่าลืมแอดไว้นะใครมันไส้พวกวัยรุ่นที่เป็นเนี่ยเนี่ย พวกนี้นะแล้วใครมันในแชทโลกด่ามันได้เลยนะเนี่ยมันไปด่าทีมนะเหมือนมันเล่นเก่งคนดูเหรอเนี่ย ยู ไอ ดี มันก็เผยหมดเลยเนาะครับซื้อมันก็เห็นไปหมดแล้วแคนมันก็แคนมันเองนะครับไอ้นี่นะคนดูคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมเจอเป็นแม่งท้อไม่อยากเล่นเลยอะด่าแต่ทีมด่าตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ